คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ และเผยแพร่สินค้าของทางบริษัทเท่านั้น หากท่านใดสนใจสินค้าโปรดติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
สวัสดีครับวันนี้บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องยนต์การเกษตรภายใต้แบรนด์คาวาม่าแพลตินัมและคาวาโกครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของรถตัดหญ้านั่งขับภายใต้ยี่ห้อคาวาม่านะครับสำหรับเครื่องยนต์ต้นกำลังที่ใช้ก็จะเป็นพิกัดที่ สิบจุดห้า แรงม้าที่ สามร้อยสี่สิบสี่ ซีซีครับความจุน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตรครับใช้น้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็ความจุน้ำมันเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลิตรครับแล้วก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องเป็น เอส เอ อี สี่สิบ ครับรถคันนี้สามารถขึ้นทางชันสูงสุดได้ที่ สิบห้า องศานะครับแล้วก็สามารถปรับระดับใบมีดต่ำสุดได้ที่ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับน้ำมันเครื่องจะใช้เป็นตัวฝาเหลืองตัวนี้นะครับให้เราเปิดออกมาเลยครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าเราเติมน้ำมันเครื่องถึง หนึ่งจุดสี่ ลิตรแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องจะอยู่ระหว่างจุดสองจุดนี้นะครับ อย่าให้ต่ำกว่าหรือสูงกว่านะครับ จากนั้นเราก็ปิดไปครับ จากนั้นเราทำการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นน้ำมันเบนซินนะครับเราก็ทำการเปิดฝาแล้วก็เติมได้เลยครับถังน้ำมันนี้จุอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตรครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับซึ่งน้ำมันเกียร์ของรถคันนี้จะอยู่ที่ใต้เบาะนะครับเราต้องเปิดเบาะออกมาครับจากนั้นก็ถอดชุดแบตนี้ออกนะครับโดยการถอดขั้วแบตครับต้องใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ จากนั้นยกแบตออกครับ แล้วก็ถอดชุดฐานแบตออกนะครับ อย่าลืมปลดเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นห้องเกียร์อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ เป็นไขควงแบนนะครับแต่ตรงฝาของห้องเกียร์ออกมานะครับ ซึ่งฝาของห้องเกียร์จะมีแม่เหล็กขวางอยู่นะครับก็ใช้ประแจออกมาดูครับแล้วจากนั้นเราก็เติมน้ำมันเกียร์ลงไปนะครับโดยใช้กรวยสอดเข้าไปครับแบบนี้ น้ำมันเกียร์ของเราจะมีปริมาตรอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับให้เติมน้ำมันเกียร์เข้าไปที่หนึ่งลิตรครับถ้าหากในห้องเกียร์ไม่มีน้ำมันเกียร์นะครับ หลังจากเติมเสร็จแล้วเราก็ประกอบคืนครับ แล้วก็ปิดเบาะครับ เพียงเท่านี้ก็จบเสร็จสิ้นขั้นตอนการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับครับจุดแรกก็คือสวิตช์สตาร์ทนะครับโดยสวิตช์สตาร์ทนี้จะต้องใช้กุญแจนะครับในการไขเปิดนะครับนี่จะเป็นการปิดปิดสวิตช์อยู่นะครับแล้วก็เป็นการเปิดแล้วก็เป็นการหมุนสตาร์ทครับ เพียงเท่านี้ครับตัวนี้คือสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้านะครับตัวนี้คือคลัตช์สวิตช์นะครับถ้าเรากดปุ่มลงใบตัดจะไม่ทำงานครับส่วนถ้าเราดึงดึงปุ่มขึ้นใบตัดจะทำงานครับนี่คือหน้าจอแสดงการใช้งานระยะเวลาการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับหน่วยเป็นชั่วโมงครับส่วนตัวนี้คือคันเร่งนะครับถ้าเกิดว่าเราถอยสุดแปลว่าเป็นคันเร่งเป็นการเร่งเครื่องช้าที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากเร่งเครื่องให้เร็วขึ้นก็โยกคันโยกไปข้างหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นเบรกมือครับตัวนี้คือคันโยกปรับระดับความสูงต่ำของใบตัดนะครับต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้วครับตัวนี้ก็คือคันโยกขับเพลานะครับก็คือถ้าหากเราดึงคันโยกตัวนี้ออกมาเราจะสามารถเคลื่อนที่รถได้โดยการจูงได้นะครับถ้าเกิดเราคันโยกนี้ดันคันโยกนี้เข้านะครับการที่จะทำให้มันจะทำให้รถขับเคลื่อนได้ก็ต่อเมื่อเราเร่งคันเร่งเท่านั้นนะครับครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องนะครับอันดับแรกก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องนะครับเราก็ต้องเช็คในจุดต่างๆนะครับทำให้มั่นใจว่าเครื่องจะไม่เกิดการเสียหายระหว่างการใช้งานนะครับอันดับแรกครับเราก็ทำการเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับโดยการเปิดห้องเครื่องขึ้นมานะครับเราก็ทำการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับจากปุ่มฝาเหลืองนี้อ่าแล้วเราก็เช็คว่าเรามีน้ำมันเครื่องเพียงพอนะครับจากนั้นเราก็เช็คที่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับว่าเรามีเพียงพอหรือไม่นะครับในในการใช้งานนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการเช็คของเพลาขับนะครับกำลังขับเพลานะครับเราก็ทำการถ้าเราดึงเอาไว้อย่างนี้เราจะไม่สามารถเร่งเครื่องได้นะครับเครื่องจะไม่สามารถเดินหน้าหรือถอยหลังได้นะครับเราจะต้องกดลงไปนะครับ อ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะทำการ เช็คความพร้อมนะครับ ก็ดูที่คลัตช์สวิตช์นะครับถ้าคลัตช์สวิตช์ยังไม่กดลงให้กดลงนะครับ แล้วจากนั้นเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เร่งคันเร่งเล็กน้อย นะครับ แล้วก็เหยียบเบรกครับ แล้วจากนั้นกดปุ่มสตาร์ทครับ เท่านี้เราก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะครับแล้วจากนั้นถ้าเราจะออกตัวในการออกตัวเดินหน้านะครับให้เราเหยียบไปที่ไอ้ตัวตัวเหยียบที่ใช้ไว้เดินหน้านะครับ แล้วทำการเหยียบ รถก็จะเดินหน้านะครับ เราก็จะมีแท่นเหยียบที่เป็นตัวถอยหลังนะครับเราก็ทำการเหยียบถอยหลังนะครับรถก็จะถอยหลังครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานรถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อคาวาม่าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไปแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือการสาธิตวิธีการใช้งานของรถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อคาวาม่าก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ Facebook นะครับที่ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ